วันนี้สอบวิชาภาษาไทยไม่รู้จะได้กี่คะแนน
เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรงประเทศไทยรวมรัฐเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐ เราไทยทุกคนอยู่กันคงไว้ได้ทั้งมวล ไม่ว่าไม่ รักสมาธิ คอยที่รักสงบ แต่นิยมไม่ขาดเอกราชจากไทยให้คงเท สารวมลูกชาติชาติ ข้ามือชาติชาติไทยเราเรียกชาติไทย
แต่เ
ดอกราตรีได้รับมอบหมายให้ทำสนามวอลเลย์ คนที่ไม่ได้ทำเองน้องบาส ตั้งตัวตรง จงตั้งใจ ใช้สติ ที่สอง ใจต้องคิดแล้วชีวิตอย่าง ที่สอง
ตัวตรงมันไม่ตรงอ่ะ
ที่สอง
รอมาได้ไอ้ที่แกถือจาก แล้วมีที่ แล้วก็พวกคุณ
คุณลักษณะอันพึงประสงค์
ข้อ 1รักชาติศาสน์กษัตริย์ ข้อ 2ซื่อสัตย์สุจริต ข้อ 3มีวินัย ข้อ 4ใฝ่เรียนรู้ ข้อ 5อยู่อย่างพอเพียง ข้อ 6มุ่งมั่นในการทำงาน ข้อ 7รักความเป็นไทย ข้อ 8มีจิตสาธารณะ คือแหล่งภูมิพลังอันยิ่งใหญ่ สุดน้ำใจรวมรักสมัครสมาน สร้างคนดีให้เก่งได้หนึ่งบาน คือมาตรฐานของโรงเรียนวัดบ้านดง ก้าวไกลสายศึกษาเทคโนโลยี และต้องมีคุณธรรมตามประสงค์ ศิลปะวัฒนธรรมเพื่อดำรง ให้ยิ่งยงสร้างสรรค์ความ วัดบ้านดงคือโครงสร้าง คือหนทางสร้างคนให้สดใส ให้ความรู้เพื่อก้าวที่ยาวไกล ให้เด็กไทยรู้รักและสามสี
แต่นาวี Good morning, teacher.
Morning, and how are you today?
I'm fine, thank you.
Fine, thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
นะคะวันนี้นะคะมาเพียงหนึ่งภาพแต่ให้เราอ่านบทสนทนา บทข้อความที่เขาให้ต่อไปนี้เนี่ยนะคะและให้ดูว่ามันเป็นกีฬาประเภทใด ข้อหนึ่งเขายกตัวอย่างให้ เสร็จแล้วเขาก็ตอบบอกว่าเป็นวอลเลย์บอลนะคะดังนั้นข้อ
อ่านภาษาจีน
อืม
ที่สองเราก็ต้องมาอ่านบทความที่เขาให้มา ว่ามันน่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนนักเรียนก็ใส่เรียกกีฬานั้นลงไป
โอ โอ โอ
ดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเป็นการ
อ่า
ใส่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไงเหรอ
อ้าว
นี่กับ ING อ๋อ ใกล้เที่ยงแล้วไปทานข้าวกันมาหิวแล้ว เออว่าแต่ว่าพวกผู้หญิงไม่ทานข้าวกับเราเลยเหรอ
ไม่
สงสัยไปสหกรณ์มั้ง แล้วเย็นนี้เราไปเจอกันไหมที่เดิม ได้ เออได้นะ
ป้าไปเรียนกันเถอะ
พวกเธอไปก่อนเลยฉันจะเช็คสหกรณ์ก่อน
ได้ได้เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
วันนี้เราพอแค่นี้กันเถอะนะเย็นแล้วเดี๋ยวพ่อแม่ดุเนาะ ป้าเรากลับบ้านกันเถอะ เออ เอิญเย็นนี้เราไปติวหนังสือกันที่ไหนดีล่ะ
งั้นเราไปติวที่บ้านเจมส์กันดีไหม
เอาไม่เต็มไม่เต็มนะ
เออก็ดีนะเดี๋ยวเราไปบอกให้แม่เราเตรียมห้องไว้หนึ่งห้อง
อ๋อเขียนตามนี้นะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่บ้านเจมส์
โอเค
นี่เจมส์พรุ่งนี้นะ เราว่าเราไปติวกันที่บ้านเธอดีไหมพวกเราก็จะไปด้วย
เออก็ได้ แล้วตอนเย็นนี้พวกคุณไปไหม
ไปไป เร็วทั้งนึงดิ
อุ้ย น้ำเย็นจุงเบย
ไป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 กันเถอะ
อาหารมันบ้า
ครับขออนุญาตครับ
แล้วเด็กชายคนเนี้ยดูกางเกงสิเย็บก็ไม่เย็บเสื้อก็ไม่เอาข้างในกางเกง
ครับ
ชื่อเธอ เข็มขัดมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรสักอย่าง
ครับ
แล้วเป็นนักเรียนยังไง นักเรียน
เริ่มเรียนก็คุณ
ดีเนาะ
เอาพรุ่งนี้ก่อนครับ
พรุ่งนี้ก่อนเนาะพรุ่งนี้เรียบร้อยนะ
เบิร์บอดอ บ้านดงบนดอยบนดอยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปลืมใจกันเถอะ เร็ว เอาไหม หมด วันนี้ไม่ได้แต่งชุดโรงเรียนมาวันนี้เป็นหวัด
ไม่สบายเหรอใช่เอาไม้มา เดี๋ยวเราไปเอาไม้ก่อนนะ
เรา
ค่ะ ตามที่นายหมูรายงานนะคะว่า มีลูกหมูแต่งกายไม่เรียบร้อยอยู่เรื่องการสามนายนะคะก้าวเท้าออกมา กองตรง กองจัดแถว นิ่ง ก็จะเป็นวิธีการลงโทษแบบลูกเสือให้ปั่นจิ้งหรีด20ปฏิบัติ หันตรงไหนก็ได้หัวชนกันเลย
3 3 4 5 6 7 8
ใจเย็นนะมึง
9 13 15 16 18 9
กอง ตรง หวังว่าคราวต่อไปครูจะแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่งั้นคราวต่อไปก็จะเพิ่มเป็นอีก50
หนาวมากหัว
ปี นะคะ กองตรง ขวาหัน
กายข้อนี้พลอยถามว่าทำยังไง
อ๋อ อันนี้เหรอ แล้วก็เอา 3.25นะ ไปคูณกับเศษ1ส่วน2คูณในวงเล็บ จากนั้นเราก็เอามาคูณแล้วเราก็จะได้คำตอบเองละ
อ๋อ
แล้วก็วันนี้นะครูบอกว่าให้ทำแบบฝึกหัดหน้า55ด้วย
อันนี้เหรอ
อ๋อ อันนี้ครูว่าให้ส่งภายในคาบนะ เพราะว่าครูไม่มา ตามนี้
พวกเธอติดโรงเรียนอะไรกันบ้าง และสายอะไร
อ๋อเราสามคนติดโรงเรียนมงฟอร์ตและสายวิทย์คณิตแหละแล้วเธออะ
ฉันกับเจนติดโรงเรียนปีน สายวิทย์คณิตเหมือนกัน
เฮ้ยเก่งเนาะ
แล้วเธอล่ะ
อ๋อฉันเหรอติดดาราน่ะ สายวิทย์คณิตเหมือนกัน
อ๋อ
หวังว่าเราคงได้เจอกันนะ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันทางเมลนะ เพราะว่าฉัน ต้องไปรายงานตัววันนี้อ่ะ
ได้เลย
บาย สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงส่วนหนึ่งนะครับจากละครเรื่องโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ซึ่งโรงเรียนขยายโอกาสนี้สะท้อนให้เห็นว่าโรงเรียนขยายโอกาสก็สามารถสร้างนักเรียนให้เป็นเด็กดีเรียนดีได้นะครับ ไม่แตกต่างจากโรงเรียนเอกชนนะครับ และสุดท้ายนี้พวกเราขอฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าคะแนนไลค์คะแนนแชร์เนี่ยครับเป็นคะแนนของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน